โกสุมพิสัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คนเราเกิดมามีไม่เท่ากัน แต่ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และเป็นความต้องการของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะยากดี มีจน เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้ยากไร้ คนชรา ผู้ด้อยโอกาส ย่อมต้องการอยู่อย่างมีความสุข
ในความเป็นจริงแล้ว ณ ปัจจุบัน หลายชีวิตไม่ได้อยู่ในสภาพเพียบพร้อมดังกล่าว ยังขาดความสมบูรณ์ ขาดปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตให้ปกติสุข เช่น บ้านไม่มีจะอยู่ หรือที่มีอยู่แต่สภาพดูแล้วไม่แข็งแรงปลอดภัย ห้องน้ำห้องส้วมไม่มีใช้ หรือมีแต่ทรุดโทรม อาหารเลี้ยงชีพก็ไม่พอกิน ไม่มีรายได้สำหรับเลี้ยงดูคนในครอบครัว ซึ่งจากการรีเอ็กซเรย์และประชาคมในชุมชน ยังพบกลุ่มคนเหล่านี้มากพอสมควร จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่หมู่บ้าน ชุมชน และผู้เกี่ยวข้องต้องให้การช่วยเหลือแก้ไขอย่างเร่งด่วน
จากปัญหาดังกล่าว คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอโกสุมพิสัย นำโดย นายฉลองพึ่งโคกสูง นายอำเภอโกสุมพิสัย จึงได้บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ภายใต้การขับเคลื่อนพชอ คนโกสุมพิสัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่า ทุกครัวเรือนที่ด้อยโอกาสต้องได้รับการช่วยเหลือ แก้ไขให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 เพื่อให้คนโกสุมพิสัยมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีกิน มีใช้ มีเก็บ เมื่อยามเจ็บไข้ มีคนคอยดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อยู่ในสังคมที่สงบสุข การดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ภายใต้แนวคิดคนโกสุมพิสัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อำเภอโกสุมพิสัยได้ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ที่สำคัญที่สุดคือ พี่น้องประชาชนผู้ที่อยู่ในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง
ด้านที่อยู่อาศัย ผู้เกี่ยวข้องได้ออกสืบค้นความเป็นจริง แล้วปรึกษาเรื่องเป้าหมายและแนวทางการดำเนินการ ลงเงิน ลงแรง ลงมือดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุง ใครช่วยได้ด้านทรัพย์สินก็ช่วย ใครช่วยแรงได้ก็ช่วยด้วยจิตอาสา ด้านเศรษฐกิจและรายได้ การเลี้ยงดูคนในครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่ถูกสุขลักษณะที่ต้องมีกินทุกวัน ได้จัดคณะทำงานเข้าไปติดตามเยี่ยมช่วยเหลือ โดยในเบื้องต้นได้จัดการชุดเครื่องยังชีพ อันประกอบด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง มอบแก่ครอบครัวเป้าหมายทุกครัวเรือน พร้อมทั้งปรึกษาหารือกับครอบครัวเป้าหมาย วางแผนดำเนินการ เพื่อให้เกิดผลต่อเนื่องยั่งยืน และนำการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำบัญชีครัวเรือน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ด้านสุขภาพและการเจ็บป่วย ได้จัดชุดปฏิบัติการอันประกอบด้วย ผู้นำชุมชน อปท.
อสม และเจ้าหน้าที่รพสต.ออกเยี่ยมติดตาม ประเมินสภาพปัญหา ดำเนินการช่วยเหลือเป็นรายๆ ตามสภาพของแต่ละคน ในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการ ได้ส่งทีมกายภาพบำบัดออกไปติดตาม ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกาย รวมทั้งประสานแผนการช่วยเหลือระยะยาว กับกองทุนดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการ หรือที่เรียกว่ากองทุน Long Term Care ที่มีอยู่ในทุกตำบล ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในแต่ละตำบล ได้จัดชุดคุ้มครองป้องกันภัยแต่ละตำบล โดยการนำของกำนันทุกตำบล ดำเนินการออกตรวจตรา ป้องปราบเวลายามค่ำคืน เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง กรณีเกิดเหตุ ชุดปฏิบัติการจะแจ้งและประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครอง จากการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรมชัดเจน ได้รับการตอบรับและแสดงความชื่นชมจากประชาชนโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก จึงเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมแก่ผู้ปฏิบัติงาน คนทำงานก็มีความสุข ชาวบ้านก็มีความสุข
อย่างไรก็ตาม ในการดำเนินการไม่อาจปฏิเสธได้ว่าจำเป็นต้องใช้งบประมาณ และใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะงบประมาณของส่วนราชการ ซึ่งต้องมีกระบวนการและขั้นตอนตามระเบียบของทางราชการ แต่ด้วยความจำเป็นเร่งด่วนของพี่น้องประชาชน กลุ่มเป้าหมายบางเรื่อง เช่น บ้านพักผู้ประสบภัยเร่งด่วนฉุกเฉิน ขาดแคลนอาหารและของใช้จำเป็นประจำวัน ซึ่งไม่อาจรอได้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้ทันเวลา เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรหรืองบประมาณ คณะทำงานจึงเห็นชอบจัดตั้งกองทุนปันสุขขึ้น เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรหรืองบประมาณในการแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างคล่องตัว โดยในเบื้องต้นได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนบริจาคลงขันจากผู้มีจิตศรัทธา โดยโอนเงินเข้าบัญชีกองทุนปันสุข ซึ่งปัจจุบันมีผู้บริจาคโดยโอนเงินเข้ามาแล้วจำนวน 526,035 บาท และคณะกรรมการอำเภอได้จัดทอดผ้าป่าสมทบกองทุนในวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2565 ทั้งนี้พี่น้องชาวอำเภอโกสุมพิสัย หวังว่าคุณภาพชีวิตคนอำเภอโกสุมพิสัยจะได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไป